สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ บ้านไร่พาฝันนะคะ วันนี้นะคะมาเก็บสตรอเบอรี่กัน เพื่อที่จะไปใส่สลัดผักนะคะ ให้ลูกค้านี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ ในแปลงเล็กนะคะเนี่ยที่เราปลูกไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาได้ค่ะ ตอนนี้ก็มกราละ มกราหกสี่ค่ะ เราปลูกตั้งแต่ปี เอ่อหกสามนะคะ ประมาณสามเดือน สามเดือนก็คือ จะเกือบสี่เดือนนะคะ ก็คือตอนนี้เป็น เป็นลูกแล้วออกลูกแล้วแล้วก็สุกแดงนะคะนี่นะคะสตรอเบอรี่นะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นสองค่ะ รุ่นแรกคือเก็บไปแล้ว นี่จะเป็นรุ่นสองนะคะ เพิ่งไว้ดอกเมื่อเดือนมกราที่แล้วค่ะ ต้นเดือนมกราที่แล้วนี่ก็จะเป็น ผลสุกแดงๆ แล้วจะเอาไปใส่ในสลัดผัก สลัดผักผลไม้รวมนะคะ ให้ให้กับคุณลูกค้าที่สั่งสลัดเอาไว้ แล้วก็จะมีออเดอร์สลัดผักแล้วก็สลัดโลนะคะ สลัดโลปูอัดสลัดโลยำสาหร่าย เราก็จะมาเก็บใหญ่กว่านิ้วโป้งนะคะ นี่ก็น่าจะมีประมาณ เกรดที่ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับถ้าเขาจะส่งลงมาจากภาคเหนือ นี่ปลูกในอีสานได้ค่ะเนี่ยก็ปลูกปีนี้ ปีนี้ปลูกน้อยๆค่ะไม่ปลูกเยอะไม่เหมือนกับปีก่อนๆนู้นเพราะว่า ไม่แน่ใจค่ะว่าอากาศจะเย็นพอที่จะให้เขา ออกดอกหรือกระตุ้นตาดอกไหมก็เลยเสี่ยงๆ <laughs> ทดลองดูค่ะปีนี้ก็เลย ได้ผลจริงๆค่ะ ถ้าปีหน้าอากาศดีหนาวจริงจังก็จะ ปลูกให้เก็บกันเป็นส่วนๆกันเลยเนาะ นี่เอ้ามีเห็ดด้วย ใช่ไหมคะนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง นี่มีอีกที่หนึ่งเนี่ยกำลังสุกกำลังแดงเลย นะคะ ในสวนเล็กๆก็จะมีประมาณห้าหกแถวค่ะที่ปลูกไว้ใส่ สลัดผักนี่ก็จะเป็นปลูกเคลร่วมด้วยค่ะ <laughs> เคลไดโนแล้วก็เคลหยิกนะคะ เราก็จะปลูกไม้สลับสลับกัน ดูเบียดบังกันมากเลย นี่ค่ะเคลก็จะโตกว่าสวยกว่าเพราะว่าไม่แน่ใจว่าสตรอเบอรี่จะได้ผลไหมก็เลยเอาเคลมาลง ก็เลยทำให้ เขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข <laughs> สตรอเบอรี่ก็จะ รีบ หาแสงนะคะ โกยไปขึ้นไปหาแสงหลบจากต้นเคลต้นใหญ่ๆนี่ ต้นเคลไดโน นี่ก็จะเอาไปใส่สลัดผักให้ลูกค้าวันนี้นะคะ วันนี้สลัดผักเราก็จะ รับทั้งวันเลยสลัดผักผลไม้รวมนะคะ นี่แล้วก็อาจจะอีกอันนี้ยังไม่สุกอยู่ ต้องขอวัดไรเดอร์ นี่ค่ะ สุดใช่ อันนี้เราก็จะเริ่มเก็บกันละ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาชมสวนสตรอเบอรี่สวนเล็กๆของบ้านไร่เราบ้านไร่พาฝันนะคะ ไปแค่นี้เนาะยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ เราก็ เปิดช่องไว้นานละแต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายทำให้ทุกคนดูเนาะถ้าใครสนใจหรือยังไงก็สอบถามมาได้นะคะ อีสานอากาศร้อน แบบนี้ก็สามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้เหมือนกันเนาะ ปลูกทุกปีเลย แต่ปี บางปีก็ปลูกเยอะปลูกมากก็ ดูอากาศกันไปก่อน <laughs> ว่าอากาศจะหนาวไหม หรือว่าอากาศจะร้อนอย่างเงี้ยอาจบางทีอาจฝนตกก็มีผลต่อ เขาก็คือเป็นโรคง่ายอะค่ะ ดูแลรักษายากถ้าเราปลูกแบบอินทรีย์แบบนี้เนาะ อืม พาเดินดูแป๊บนึงนะคะ ที่เดินประทับใจในตรงนี้มากเลย <laughs> นี่ค่ะงั้นขอจบการ ถ่ายทอดสดเนาะ ไม่ใช่ถ่ายทอดสดทีจบขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า